ครับสวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งครับ สัปดาห์นี้น่าจะเป็นสัปดาห์ที่สามแล้วครับ กับบรรยากาศสวนหลังบ้านเล็กๆ ที่เราทำการทดลองปลูก ผักบุ้งแก้วในถัง เราไม่ได้ปลูกในโอ่งเราปรับปรุงในการปลูกในถัง และที่สำคัญก็คือเราใช้น้ำจากการเลี้ยงปลาในระบบไบโอฟลอคครับ สามสัปดาห์เป็นไงครับ เออยอดเขียวนะ ยอดเขียวขึ้นครับ อ่าผมเลี้ยงเอ่อผมปลูกนะไม่ใช่ผมเลี้ยงผมปลูก นะนี่บ้านนะนี่หลังคาของบ้านสองหลังเนาะ อ่าบ้านในกรุงเทพเป็นอย่างนี้ครับนี่คือบ้านของเพื่อนบ้านเนาะนะฮะนี่คือกำแพงนะกำแพงกำแพงอยู่นี่บ้านเพื่อนบ้าน แล้วก็นี่บ้านผมครับเป็นพื้นที่เล็กๆอ่าแสงที่จะลงมาก็ ต้องตอนเที่ยงนะตอนเที่ยงถึงบ่ายเล็กน้อยนะครับอ่าเรามาดูกันดีกว่าครับว่า ในส่วนของการเลี้ยง การปลูก เป็นยังไงครับ ก็โอเคนะ แต่ว่า เออลักษณะเหมือนกับว่าจะมีการตายเกิดขึ้นอ่านี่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 เห็นไหม มันเหมือนว่ามันเหี่ยว นะฮะนะสังเกตไหมครับนะสังเกตนะฮะเดี๋ยวผมจะซูมให้ นะนะมันมีการตายเกิดขึ้น นะเกิดขึ้นแล้วนี่ในมุมนี้ฮะ นี่ชัดเจนนะฮะ มีการตายเกิดขึ้น อาจจะเป็นไปได้ครับว่า อ่าเรื่องของแสง แต่ว่าในการแนะนำก็คือเขาให้ใช้ ในส่วนของ กระสอบปุ๋ยหรือว่าวัสดุพรางแสงมาคลุมไว้เมื่อเขางอกนะฮะ นะว่า ให้เขาได้ ขึ้นมาหาแสง แต่บังเอิญของผมเนี่ยแสงมันเยอะอยู่แล้วนะแล้วตัวทีแสงมันไม่เยอะนะแสงมันน้อยอยู่แล้ว นะครับก็เลย อ่า ไม่ได้คลุมนะไม่ได้คลุม ในสัปดาห์แรกต้องบอกว่าเจริญเติบโตค่อนข้างจะดี แต่มาสัปดาห์ที่สองกับสัปดาห์ที่สามเนี่ย เขาเหมือนว่าชะงักไปนิดนึง นะเพราะผมไม่ไม่ผมไม่ได้ปิดนะผมไม่ได้ปิดเพราะว่าแสงผมมันมันน้อยอยู่แล้ว นะครับมันไม่ได้เยอะ นะครับ เดี๋ยว สัปดาห์นี้เข้าสู่สัปดาห์ที่สามเต็มแล้วก็กำลังจะเข้าสู่สัปดาห์ที่สี่ ผม จะใช้กระสอบปุ๋ยครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเอากระสอบปุ๋ยมาปิดครับปิดเพื่ออะไรครับ ปิดเพื่อพรางแสงดูนะเป็นการทดลองดูว่าเอ๊ะถ้าตามสูตรที่เขาแนะนำในเพื่อนสมาชิกว่าเราใช้ตัวกระสอบปุ๋ยในการปิดแล้ว อ่าเป็นการพรางแสงนิดหน่อยมันจะเป็นอย่างไร นะครับเดี๋ยวผมจะหากระสอบปุ๋ยบางๆมาพรางแสง เพื่อจะได้ดูแล้วก็จะได้อัปเดตข้อมูลให้กับทุกท่านความสูงอ่ามีบางคนถามมาความสูงสูงขึ้นไหมจากสัปดาห์แรก เออต้องบอกนะครับว่ามันยาวขึ้นนะมันยาวขึ้นนะสูงขึ้น แต่เล็กน้อยครับไม่เยอะครับนี่ฮะ นี่ฮะที่ตายนะนี่นี่นะ ก็เริ่มตายนะครับ ก็ต้องดูกันไปครับว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับเป็นข้อมูลอีกด้านหนึ่งเป็นข้อมูลของอีกมิติหนึ่ง ของการปลูกทดลองปลูกผักบุ้ง ในถังนะเป็นผักบุ้งแก้วนะครับเห็นเพื่อนสมาชิกเขาปลูกกันได้ผลดีแต่ว่ามันเป็นภาพนิ่งนะมันไม่ได้เป็นวิดีโอหลายๆท่านก็แนะนำมา สำหรับท่านที่มีข้อมูล นะที่จะแนะนำก็ยินดีนะฮะ ยินดีแนะนำได้นะครับว่าต้องทำอย่างไรแต่นี่คือข้อมูลที่ผมทำผมทดลองครับ เป็นการปลูกผักบุ้งแก้วในถัง โดยใช้น้ำจากการเลี้ยงปลาน้ำในระบบไบโอฟลอคครับ คารักลุยฟาร์มมหาศาลแห่งความสุขครับขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณสำหรับการแนะนำข้อมูลไปยังท่านอื่นๆเพื่อเป็นข้อมูลเพิ่มเติมในการประกอบอาชีพขอบคุณสำหรับการแนะนำวิธีการทำให้ประสบความสำเร็จ ขอบคุณครับสวัสดีครับ